โอเค เฮ้ย ออนว่ะ
เอา
โอ้คุยอันนี้สวย แล้วดูไม้ดิ เหี้ยอะไรกลางอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
กลัวควรจะเรียกว่าสุลต่านหรือไงวะเฮีย
โอเคค่ะ
โอ้ยระยะเป๊ะมากเลยพี่
โอเคคือ ดูครับช็อต ช็อตที่สองเพื่อเบอร์ดี้ครับของพี่อาร์ต โอเค อย่างน้อยก็ on on โอ้โอเคสวยครับ ช็อตสองแล้วช็อตแรกเราตีมาตกตรงนี้นะ
เมื่อกี้ผมต้องเก็บตังค์ใครครับ
ครับผมผม
โอเคเดี๋ยวหักล้างกันหลุมนี้ไป
อาจจะไม่ได้หักกันเลย ระยะสิบหกหลาเราจะตีตกไปตรง
ตรงน้ำ
ประมาณสองคันธงนะครับ เราจะให้ลูกมันวิ่งเข้าไป โอ้โหเป๊ะมาก
ว่า
สวยมากค่ะ
เอาว่ะ
กิฟ
กิฟไหมครับ ไม่ จะกิฟด้วยโอ้โหจิตใจแต่ก็ไม่น่าได้แล้วไปคือปะ
ใช่
สอง on ครับ putt par นี่ครับ โอ้โหชิปมาเหลือนิดเดียว putt อะไรครับช็อตนี้ ชิปครับ
เอฟ
พา
ผมเหลือยี่สิบผมขอหน่อย
<laughs>
เฮ้ยอาจจะชนกับพี่ว่าต้อง
อาจจะต้องมีแบ่งกันหน่อย
ยากว่ะ
อาเหลือเน็ตนี่ว่า อาพัดมาแล้ว
เฮ้ยสวยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ลงมาเนี่ย โอเคครับกิฟครับได้อะไรครับ
ครับ
พาสองคนแล้ว กูว่ายกหลุมเนี้ย
เอาละ
บอกแล้ว
เอาละ
ฝีมือมีแต่บุญไม่มี
จริงปะเนี่ย
จริงสองพาแล้วพี่อาร์ตพัดพาปะ
พัดมา
อ้าวพัดพาคนที่สาม เออกูจะได้ตีเละๆได้ โอ้ยสวยอันนี้ก็พาไปครับ
ไม่พาดิ
อุ
เอาแล้
ยเอาแล้วเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้หยุดครับ
้วเอาแล้ว
นี่ไม่พาอันนี้นี่
พัดพาครับ
อืม
เอาพี่อาร์ตจบก่อนก็ได้นะครับ
ตรงๆค่ะ
ยกอีกแล้วเหรอ
ถ้าพี่พลาดต้องกับเนทได้
ขอต้องก็ผ่านเอ้า
เอ้า
ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วผมบ๊วย
อ๋อ
ถ้าผมไม่ลงอ่ะพี่กับผมโดน
ก็ครับผม
ก็ครับผมอ๋อ
ก็อยู่ที่ตัวเองนะฮะ
มอบมอบมอบแรงกดดันไป
ก็ก็ ก็จัดการตัวเองซะสิ
อยู่ที่บุญบุญกรรมของตัวเองแล้วนะครับตอนนี้
โหแต่ระยะนี้มันลงอยู่แล้วพี่
โอ้โห
ไม่ดูไม่ดูดีกว่าไปย้อนแล้ว
เรียกกดดัน
ไม่ดูดีกว่า เฮ้ย